ค่ะวันนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์เรื่องสมรสเท่าเทียมให้กับประชาชนได้ทราบนะคะว่าขั้นตอนไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เราก็รอการประกาศราชกิจจาหลังจากนั้นอีกหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็คาดว่าเราสามารถจัดงานเฉลิมฉลองวันแรกวันประวัติศาสตร์ของสมรสเท่าเทียมได้ คาดการณ์ว่าประมาณปลายเดือนมกราคมค่ะ ถ้าหากว่าประกาศราชกิจจาออกมาก็เตรียมความพร้อมกันค่ะ ใครที่อยากจะจดทะเบียนสมรสนะคะ ก็สามารถที่จะไปในสำนักงานเขตใกล้ๆได้ หรือจะมาร่วมกับ BangkokPride ก็ได้ค่ะ เราคาดหวังว่าน่าจะมีคู่ที่จดทะเบียนร่วมกับเราประมาณมากกว่าพันคู่ เพราะว่าตอนนี้ก็ลงทะเบียนมาประมาณร้อยกว่าคู่แล้วค่ะ
ครับการในในส่วนของที่เป็นกรรมาธิการนะครับได้ผลักดันตรงนี้เอ่อ เรียกได้ว่าแบบมีโอกาสคือจะไปต่อได้แน่นอนใช่ไหมครับคือแบบไม่ไม่ไม่ล่มแน่ใช่ไหมครับครั้งนี้
<laughs> อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการกฎหมายตามรัฐธรรมนูญค่ะ ตอนนี้ก็การรอการประกาศราชกิจจาอยู่ อีก สิบสอง วันเท่านั้นค่ะ ก็อยากให้สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ติดตามรอว่า สิบสอง วันจะเป็นวันไหนที่จะมีการประกาศราชกิจจาออกมา หลังจากนั้นก็เดินหน้าสำหรับการมีสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยค่ะ ล่มไม่ล่มไม่อยู่ที่เราละ เพราะว่ากรรมาธิการได้ทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
อ๋อเรียกว่าตอนนี้ก็คือเขาดาวน์เนาะ
ใช่ค่ะ เขาดาวมากกว่า
เขาดาวน์นับหนึ่งมีมีมีที่รอรอกันจนมากแล้วเอ่อชื่นชมในในการผลักดันครั้งนี้นะฮะในนามทีมงานของคณะกรรมการแล้วก็ทีม BangkokPride มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆ เราต้องเดินหน้าต่อค่ะ อย่างที่บอกไปว่าประเด็นสมรสเท่าเทียม ถ้ามันจัดได้จริงมันก็ต้องจัดเป็นประวัติศาสตร์ ว่ามีคนต้องการจริงๆ แล้วก็มีกฎหมายอีกสองฉบับที่เราจะทำก็คือเรื่องของพรบรับรองอัตลักษณ์ หรือรับรองเพศสภาพ แล้วก็การ ยุติการเอาความผิดทางอาญากับ sex work นะคะ มากไปกว่านั้นหลังจากสมรสเท่าเทียมเราก็มุ่งหน้าสู่การจัดงาน World Pride เพื่อที่จะ bidding ปี สองพันสามสิบ จริงๆ BangkokPride ได้รับ เขาเรียกว่าการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนค่ะ ที่มาได้ในวันนี้ค่ะ
ครับแล้วตอนมีอะไรมีสิ่งที่อยากจะทำเพิ่มเติมอีกไหมฮะในส่วนของตรงนี้
จริงๆเราคิดว่าใกล้ที่สุดก็คือการจัดงานสมรสเท่าเทียม ซึ่งเป็นแบบ mass wedding ขนาดใหญ่อะค่ะเนี่ยค่ะกำลังจะจัดงานร่วมกับกทมก็คาดหวังว่าคนคู่รักเนี่ยมากกว่าพันคู่จะมารวมตัวกันเพื่อที่จะ ยืนยันเรื่องของการเฉลิมฉลองครั้งนี้ก็ติดตามนะคะ แล้วก็สมัครกันมาได้สำหรับคู่รัก แอล จี บี ที ที่อยากจะ ใช้วันประวัติศาสตร์ร่วมกันคือวันแรกของการจดทะเบียนค่ะ
แล้วต่อจากนี้คือก็ติดตามกิจกรรมของทางBangkokPrideไปเรื่อยๆครับก็สุดท้ายนี้ฝากถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ค่ะค่ะ
นับเขาดาวตรงนี้
ค่ะจริงๆสิบสองวันนะคะเราก็รอจนวันที่ประกาศราชกิจจาและหลังจากนั้นนะคะเราจะทราบว่าวันแรกของการจดจูงมือคู่รักไปจดทะเบียนตามสำนักงานเขตและก็อำเภอได้เมื่อไหร่อยากให้ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่รักที่เฝ้ารอสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองในเร็ววันค่ะ
ขอบคุณมากครับ